สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี FC สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะครับ นี่ก็มาหามิ้มนะครับทุกคน เข้ามาใน ติดชายคลองนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาลึกมากครับแล้วก็เป็นป่านะครับ ผม หาตั้งนานทุกคน ไม่เจอนะครับ แล้วก็มาเจอศาลเจ้า ตรงนี้ครับ ปีที่แล้วผมก็มา ก็แปลกนะ ผมไหว้ศาลเจ้าทีไรเจอทุกที <laughs> อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลครับ ครั้งนี้ผมก็หาไม่เจอเดินมาเจอทางนี้ผมก็ยกมือไหว้ขอให้เจอ ก็เจอปุ๊บเลย เหมือนครั้งที่แล้วเลยทุกคน แต่ครั้งที่แล้วรังไม่ใหญ่แต่ครั้งนี้รังเบ้อเร่อเลยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมขอลงควันก่อน จะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งว่าถ้าเกิดขยับไปเนี่ยเดี๋ยว รังเขาจะตื่นนะครับเดี๋ยวอันตรายครับ ดูรังครับ รังใหญ่มากครับ แต่น้ำหวานไม่เต็มนะทุกคน ถามว่ามีไหมมีนะครับ แต่ว่า ถ้าเอาก็เสียดายอยู่ครับ เพราะว่าเขายังมีเวลา ถอดตัวมิ้มอยู่นะ เดี๋ยวอีกสัก อาทิตย์หนึ่งไปทุกคน ค่อยมาตีครับ โอ้เสียดายครับทุกคน หลังเริ่มเลยครับ รังใหญ่มากโอ เคทุกคน เราอีกอาทิตย์หนึ่งครับ โอ้ทุกคน ผมเจอรังที่สอง ทุกคนครับ ผมเจอรังที่สองโคตรหมานในปลายคอนก็ชี้มาทางนี้เราเดินลองเดินมาหาครับ แล้วปลายคอนนี่ก็ชี้ไป ก็ไม่เชิงไปฝั่งนั้นนะครับแต่เฉียงไปหน่อย นี่ครับทุกคน โอ้รังเบ้อเร่อเลย เล็กกว่าตะกี้หน่อยแต่ว่าโอ้โหน้ำหวานบูมนะ เดี๋ยวจะดูว่ามีน้ำหวานไหม เดี๋ยวลองลงควันดูจะให้ดูใกล้ๆครับ ยังตีไม่ได้ทุกคนดูส่วนข้างบนครับเหมือนเริ่มใส่น้ำหวานแล้วเริ่มปิดตาแล้วแต่ขอบๆนี่คือยังโบอยู่เลยนะ ยังไม่มีอะไรยังไม่มีน้ำหวานครับ เดี๋ยวรอ สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ รังยังโอเคอยู่ ยังไม่ถอดยังไม่ไปยังไม่ย้ายง่ายครับ โอ้เสียดายทุกคนแต่ก็โชคดีแล้วที่เจอ นะครับ สักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเอา